สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบช่อง Math krunoi นะครับ วันนี้ครูหน่อยมีเทคนิคนะครับง่ายๆ เกี่ยวกับการหารนะครับ ด้วยเลขเก้านะครับ ที่น้องๆเอาไปใช้เล่นกับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับหาค่านะครับของการหารได้ เทคนิคนี้มีชื่อว่าการหาเศษเหลือที่เกิดจากการหารด้วยเก้านะครับ เรามาดูเทคนิคกันว่านะครับ เทคนิคนี้ทำยังไง เทคนิคนี้นะครับเขาบอกว่านำตัวเลขโดดนะครับ มาผสมหรือจับคู่กันให้ได้เก้าแล้วตัดทิ้งนะครับ เรารวมกันได้เก้าเอาตัวเลขนะครับ จะสองตัวสามตัวก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวตั้งรวมกันได้เก้านะครับ แล้วเราก็ตัดทิ้งไป แล้วเขาบอกว่าตัวเลขที่เหลืออยู่ตัวสุดท้าย ตัวนั้นแหละครับคือเศษนะครับ ที่สมมติว่าเหลืออยู่สองตัวแล้วรวมกันไม่ได้เก้านะครับสองตัวนั้นเอามารวมกันนะครับ ตัวนั้นคือเศษนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับครูหน่อยให้ความรู้นิดนึงครับ เลขโดดนะครับ เลขโดดทางคณิตศาสตร์ครูหน่อยถามนะครับ เลขโดดมีทั้งหมดกี่ตัวครับอ่าเลขโดดมีทั้งหมดสิบตัวนะครับ เลขโดดนอกจากเลขหนึ่ง สอง ไปจนถึงเลขเก้าแล้ว เลขโดดคือเลขที่มีอยู่ตัวเดียวนะครับ เลขศูนย์ด้วยครับ เลขศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับ เลขโดดทางคณิตศาสตร์มีทั้งหมดสิบตัวนะครับ เลขโดดมีทั้งหมดสิบตัว ดังนั้นเรามาใช้เทคนิคนี้ในการทำโจทย์เลยกันนะครับ อ่ามาดูโจทย์ข้อนี้ครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง หารด้วยเก้านะครับ โจทย์ต้องการหาว่าจะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้เทคนิคนี้ ครูหน่อยบอกว่านะครับ ตัวตั้งข้างบนนี้ครับนำเลขโดดแต่ละตัว ตัวนี้เรามีเลขโดดทั้งหมดกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนะครับ พยายามจับคู่รวมเลขโดดให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับเก้า อย่างเช่นนะครับ เลขเจ็ด เห็นไหมครับ เลขเจ็ดรวมกับเลขสอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ รวมกันได้เก้า ครูหน่อยตัดทิ้งไป เก้ากับเลขศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า แปดกับเลขหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า ตอนนี้เราตัดไปทั้งหมดหกตัว เราเหลือตัวเลขตัวเดียวตัวสุดท้ายคือเลขสี่ ครูหน่อยบอกว่านะครับ สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง ตัวนี้หารด้วยเก้า ครูหน่อยจะได้เศษที่เหลือของมันคือ สี่ อ่ะน้องๆบางคนบอกว่าใช่หรือเปล่านะครับเราจะมาตั้งหารให้ดูนะครับ อ่ะครูหน่อยจะตั้งหารให้ดูนะครับพิสูจน์สูตร สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง ครูหน่อยจะใช้หารยาวนะครับหารด้วย เก้า นะครับเราจะไล่ทีละตัวเลยครับ เก้าคูณอะไรได้สี่นะครับ ไม่มีนะครับความจริงมีเลขศูนย์นะครับแต่ครูหน่อยไม่เขียนครูหน่อยจะขยับมาอีกหลักหนึ่งเป็นสี่สิบเจ็ดนะครับ เก้าคูณอะไรไม่เกินสี่สิบเจ็ดครับเก้า ห้า สี่สิบห้า ลบกันเหลือสองชัก แปดลงมาเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดไม่เกินนะครับ ลบกันเหลือหนึ่งชักเก้าลงมานะครับเก้า สอง สิบแปดนะครับลบกันเหลือหนึ่งชักหนึ่งลงมานะครับเก้า หนึ่ง เก้านะครับลบกันเหลือสอง ชักศูนย์ลงมานะครับ เก้า สอง สิบแปดนะครับลบกันเหลือสองชักตัวสุดท้ายลงมาครับสองตัวนี้ ต่อไปครับเก้าคูณอะไรไม่เกินยี่สิบสอง เก้า สอง สิบ แปด นะครับ ลบกันเหลือ สี่ไม่มีตัวชักแล้วเห็นไหมครับสุดท้าย นะครับเศษที่เหลือคือเลขสี่เห็นไหมครับตรงกันเลย อ่าอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับการหาเศษจากการหารด้วยเก้าที่รวดเร็ว อ่าเรามาดูข้อสอบอีกข้อนึงครับ เขาบอกว่าข้อสอบข้อนี้ครับเคยออกข้อสอบโอลิมปิกวิชาการนะครับ จงหาเศษที่เหลือนะครับโจทย์บอกว่าจงหาเศษที่เหลือจากการหารด้วย เก้านะครับ ครูหน่อยเขียนไว้ก่อนนะครับ โจทย์บอกว่า จง หา นะครับ เศษที่ เหลือ นะครับ จงหาเศษที่เหลือนะครับโจทย์ข้อนี้ไม่ได้หาผลลัพธ์ครับหาเศษที่เหลือนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยใช้เทคนิคนี้นะครับถ้าน้องๆไม่รู้น้องๆตั้งหารนะครับใช้เวลาเยอะแน่นะครับในการหารยาวเห็นไหมแค่ครูหน่อยตั้งตัวเลขนะครับก็จะ เกินหนึ่งหน้าอยู่แล้วนะครับอ่ะ เรามาหาตัวเลขรวมกันครับให้ได้เก้าก่อน ครูหน่อยเริ่มเลยครับ เลขหนึ่ง หนึ่งรวมอะไรได้เก้าครับหนึ่งกับแปดเห็นไหมครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้าเราตัดทิ้งไป สองกับ เจ็ดเห็นไหมครับรวมกันได้เก้า สามกับ หกนะครับแล้วก็สี่ กับ ห้า ต่อไปมาดูตัวข้างหลังบ้างครับ ครูหน่อยจะเอาตัวใกล้เคียงนะครับ เก้า รวมกับ ศูนย์ ได้ เก้า นะครับ สอง รวมกับ เจ็ด เราตัดไปเรื่อยๆนะครับ สาม รวมกับ หก สี่ รวมกับ ห้า นะครับ หนึ่ง ตัวนี้รวมกับ แปด นะครับ เก้า รวมกับ ศูนย์ อ่ะ เราเหลือตัวอะไรบ้างครับ อ่ะ เหลือ หนึ่ง เราไล่บวกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ บวกอีกสองเป็น เก้า อ่ะ เรามาดูตัวเหลือกันครับ เหลือตัวอะไรบ้าง เหลือหนึ่งตัวนี้ ที่เรายังไม่ได้ตัดนะครับ หนึ่งตัวนี้ นะครับ แล้วก็หนึ่งตัวนี้ อ่ะ หมดยังครับ หมดแล้วนะครับ เหลือหนึ่งอยู่สามตัวนะครับ นี่คือตัวที่เหลือเรานำมาบวกกันครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม นะครับ เรารวมเอาตัวที่เหลือมารวมกันได้ สาม ข้อนี้ครูหน่อยตอบว่านะครับ จงหาเศษที่เหลือ เศษที่เหลือนะครับ เศษนะครับที่ เหลือ นะครับ มีค่า นะครับ เท่ากับ สาม ครับ จากโจทย์ข้อนี้ครับ หารด้วยเก้านะครับ เศษที่เหลือของมันมีค่าเท่ากับสาม นะครับ ถ้าน้องๆไม่เชื่อน้องๆมีเวลานะครับ น้องๆลองตั้งหารยาวดูนะครับ ว่าจริงไหม นะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับครูหน่อยมีเทคนิคที่น้องเอาไว้ใช้เล่นกับเพื่อนนะครับ หรือถ้าเจอในข้อสอบจริงๆ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ จะช่วยประหยัดเวลาน้องๆไปได้เยอะมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับวัน น้องๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหน่อย นะครับ น้องๆมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ครูหน่อยไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ